วันนี้ผมจะมาพาเขียนนะครับวงจร Direct Start Motor ง่ายๆแบบนี้นะครับ พร้อมรัน Wire mark แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี Report ออกมาให้นะครับ พวก Terminal Plan ต่างๆ พวกนี้นะครับ Device List แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ทุกคนก็ต้องมีโปรแกรมก่อนก็ทิ้งดาวน์โหลดให้แล้ว คลิกขวาเลือก New จากนั้นสร้างโปรเจกต์นะครับ ทีนี้ผมมีโปรเจกต์ชื่อว่า Demo cofaso อยู่แล้วนะครับ จากนั้นผมคลิกขวาเลือก New นะครับ แล้วก็เลือกเพจนะครับ ที่เพจตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเริ่มวาดเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะมาที่หน้าต่าง Symbol นะครับ จากนั้นใส่มอเตอร์ไปก่อนโดยการพิมพ์ M M คือโค้ดมอเตอร์ของเรานะครับ เราสามารถ scroll เมาส์เลื่อนหานะครับว่าใช้มอเตอร์ตัวไหนอ่ามอเตอร์ที่ผมต้องการอยู่ เอ็ม ห้า ครับ ผมวางลงไป หนึ่ง ตัว mark เป็น เอ็ม หนึ่ง แล้วกดโอเคครับ จากนั้นตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นฟิวส์นะครับ ก็จะเป็นพวกฟิวส์ต่างๆ จะอยู่ที่หมวดตัว F นะครับ ก็ไล่ลงมาเลยนะครับ การใช้พิมพ์แบบนี้จะง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นก็นำมาวางนะครับในแบบสังเกตเขาจะมีเส้นสายไฟเกิดขึ้นด้วยนะครับ คลิกนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับให้เป็น เอฟ สาม นะครับ เป็น overload นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเปลี่ยนการใช้งาน Terminal ก็พิมพ์ X นะครับ Group Terminal ทางไฟฟ้าสัญลักษณ์ก็จะเป็น X อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เลือก Terminal นะครับ จากนั้นนำมาวางนะครับ คลิกครับ จากนั้นเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็วางไป เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง จุดที่ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง จุดที่ สี่ นะครับ วางลงไป จากนั้นในจุดของ พี อี ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่ Terminal หมายเลข สี่ แล้วที่ Terminal หมายเลข สี่ นะครับ ลงมาที่ Terminal Type นะครับ คลิกลงมาเลือก พี อี Isolating นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นสาย พี อี ทันที ทีนี้เดี๋ยวคลิกที่ตัว เอฟ สาม นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ อย่าให้หลุดนะครับ วางไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นำสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ connector ตัวนี้นะครับนำมาวางนะครับ เขาสายไฟที่ต่อขึ้นมาจากนั้นก็จะมี arrow ตัวนี้ครับ คลิกนะครับ แล้วก็วางบริเวณนี้นะครับ เราบอกไว้ว่าปลายต้น arrow ว่าเป็น พี อี นะครับ หรือ protection earth หรือเรียกว่า ground นั่นเองนะครับ จากนั้นต่อไปนะครับ ผมจะมาที่ตัว macro นะครับ ซึ่งผมได้สร้าง macro ไว้ ซึ่ง macro ตัวนี้ชื่อว่า connector นะครับ ซึ่งจริงๆก็คือ สาม ตัวนี่แหละนะครับ แต่ผมทำรวมคลิกมันครั้งเดียวเป็น macro นะครับ คลิกซ้ายนะครับ จะมีเส้นเกิดขึ้นนะครับ จากนั้น arrow ผมก็เซตไว้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมก็คลิกซ้ายลงไปจะมี arrow เกิดขึ้น ที่ arrow ผมดับเบิลคลิกเพื่อเปลี่ยนเป็น แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็ แอล สอง นะครับ แล้วก็ แอล สาม นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีเรื่องของการวางตัว three pole connector นะครับ วางเข้าไปนะครับ ทีนี้วางเสร็จแล้ว ดับเบิลคลิกที่ตัว K นะครับ เพื่อที่จะให้ mark ของอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ mark เป็น หนึ่ง นะครับ เค หนึ่ง ทีนี้ เอ่อก็มาดูที่ fuse นะครับ ทีนี้พิมพ์ไปที่ symbol นะครับ จากนั้นพิมพ์เอ่อ F นะครับ ทีนี้ scroll มาดูนะครับ ใช้เป็น T-pole นะครับ fuse T-pole แล้วก็จากนั้นคลิกวางนะครับ เอฟ หนึ่ง โอเคนะครับ จากนั้นจัดแนว terminal นิดนึงนะครับอ่าขออภัยจัดแนวของ contactor หน่อยนะครับอ่าลงมาประมาณนี้มันสวยงามนะครับ จากนั้นที่เหลือนะครับ ครอบจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ จากนั้น Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ เพื่อ paste นะครับ หรือวางนั่นเอง วางลงไปครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง มาแล้วครับ ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ นะครับ ทีนี้ก็ซ่อมอีกงานหนึ่งใส่ arrow เข้าไปนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลงท้ายด้วย พี อี นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เอาตัว copy ตรงนี้ครับ ครอบเลยครับ Ctrl C นะครับ จากนั้น Ctrl V นะครับ paste เรื่องนี้ copy paste เราถนัดกันอยู่แล้วนะครับอ่าได้หนึ่งวงจรแล้วต่อไป run wire mark ครับ run wire mark เราจะมาที่หน้าต่าง numbering นะครับ เลือก Y นะครับ เดี๋ยวจัดหน้านิดนึงนะครับ ให้มองเห็นชัดๆนะครับแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือก Y นะครับ จากนั้นนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ กด run เลยครับ นี่ครับ จะ run เป็น numbering แบบนี้มาให้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าหากว่าท่านใดต้องการสไตล์อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาเลือกได้นะครับ ที่บริเวณนี้ครับ sequential นะครับ ทีนี้ลองใช้เป็น target นะครับ specific นะครับ ทีนี้กด number ปุ๊บ นี่ฮะ เขาจะรันเป็นแบบหมายเลขของอุปกรณ์หัวท้ายให้นะครับ แบบนี้ ซึ่งสามารถ export data ไป Excel ได้นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคครับ ทีนี้ต่อไปนะครับที่โปรเจกต์ตัวนี้นะครับ จะรันในเรื่องของตัว report ทั้งหมดนะครับ ก็จะมาที่ show นะครับ เลือก page entry จากนั้นเลือก report ที่ต้องการนะครับ ครั้งนี้ใช้ทั้งหมดครับ กดเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะมี report เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมี cover page นะครับ table of content หรือเอ่อ drawing list นั่นเองนะครับที่นี่ แล้วก็แบบของเรานะครับ ซึ่งสามารถคลิกขวาแล้ว rename ได้นะครับ ตรงนี้ rename ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นตัวที่ สี่ นะครับ ที่นี่เป็น terminal plan นะครับ ซึ่งแยกออกมานะครับ จากนั้น ห้า ครับที่นี่ก็จะเป็น terminal connector ของ X แต่ละตัวนะครับ ที่ของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม นะครับ เอ็กซ์ สี่ นะครับ device list นะครับเนี่ยฮะมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วครับ device list ของ project Bill of Material นะครับที่นี่นะครับ ซึ่งในรายการแบบที่ผมทำตอนนี้ผมยังไม่ลง manufacturer part นะครับ วาดเพียงแค่ symbol เฉยๆนะครับ และตัวนี้ก็เป็น target เรื่องของการ wiring นะครับ wiring list นะครับ ก็เห็นได้ว่าผมใช้เวลาเพียงประมาณไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ผมสามารถเขียนวงจรไฟฟ้าแบบง่ายๆอย่างนี้ได้แล้วนะครับ รับรองว่าคุณใช้และติดใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บ plant three d tutor dot com นะครับ ในเมนู cofaso นะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดจากลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อ้อทิ้งท้ายกับลืมครับ ถ้าเกิดจะ export เป็น CAD file นะครับ คลิกเลือกที่โปรเจกต์นั้นๆนะครับ เลือกเพจนะครับ จากนั้น export file เลือก DXF drawing นะครับ ออกไปเป็น PDF ก็ได้ที่นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ